สวัสดีค่ะทุกคน วันชิลๆข้างสระว่ายน้ำแบบนี้ จะทำอะไรดีนะ มาแต่งประโยคภาษาอังกฤษกับครูส้มตามสถานการณ์จริงกันค่ะ กำหนดประโยคให้เป็นภาษาไทย จับเวลางานของเราคือ ฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับครูส้ม แล้วก็เทียบเฉลยนะคะ อากาศร้อนเนาะ บ่ายเนี้ยร้อนจังเลย เป็นประโยคชิดแชทที่ต้องควรฝึกไว้นะคะ บ่ายนี้ร้อนจังเลย การจะบอกถึงสภาพอากาศนะคะ ขึ้น pattern นี้ได้เลย It's hot แต่ถ้าบอกบ่ายก็คือ It's hot afternoon ได้หรือยัง ได้แล้วในเรื่องความเข้าใจ ถ้าเอาให้ถูกนะคะ afternoon เป็นเอกพจน์ เป็นบ่ายบ่ายเดียว ใส่ a หรือ an ตรงไหนคะ A hot afternoon นั่นเองค่ะ ก็จะได้ It's a hot afternoon หรือใส่ today เข้าไปด้วยก็ได้ It's a hot afternoon today แน่นอนล่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็สงกรานต์แล้ว ประโยคแบบนี้ไม่มี fix ว่าจะต้องเป็น pattern ใด pattern หนึ่งคิดมาได้เลยค่ะ การที่จะบอกว่าใกล้ๆจะมาถึงแล้วนะคะ ก็คือจุดๆ is soon หรือจุดๆ is around the corner. Of course สงกรานต์ is soon. Of course สงกรานต์ is around the corner. พูดถึงสงกรานต์แล้วก็สนุกเนาะ ฉันเนี่ยอยากให้ถึงสงกรานต์ไวๆ ประมาณว่าอุ้ยใจจดจ่อ จะว่ายังไงคะ วลีอยากจะให้อะไรมาถึงเร็วๆ หรือใจจดจ่อนะคะ สั้นๆเลย <sighs> I can't wait. I can't wait หรือถ้าเอาเต็มๆก็คือ I can't wait for สงกรานต์ หรืออีกวลีหนึ่งนะคะ look forward to ก็จะได้ I'm looking forward to it. I'm looking forward to สงกรานต์ ตามหลัง to ตรงนี้นะคะ ปกติตามด้วยคำนาม แต่ถ้าเกิดนักเรียนต้องเอาคำกริยามาใส่จะต้องผันเป็น ing เช่น ฉลองสงกรานต์ celebrate ก็ต้องเป็น celebrating จะได้ว่า I'm looking forward to celebrating สงกรานต์เก่งมากเลย ชวนการคุยต่อไปเรื่อยๆค่ะว่าแต่ว่าสงกรานต์เนี่ยคุณ plan ทำอะไรหรอ จะได้ว่ายังไงคะ แบบง่ายที่สุดจะทำอะไรหรอ ก็คือ What are you doing for? What are you doing on นั่นเองค่ะ What are you doing on สงกรานต์ What are you doing for สงกรานต์นั่นเองค่ะ สงกรานต์ของครูส้มเหรอคะ ก็คงจะไม่ไปสาดน้ำนะคะ สงกรานต์ฉัน plan จะใช้เวลากับครอบครัวที่บ้านเกิดของฉัน ประโยคนี้ยาวนะคะ ใช้เวลาคิด ถ้าต้องการคิดนาน pause วิดีโอไว้ค่ะ ฉัน plan ว่าจะทำอะไร I'm planning to ใช้เวลากับครอบครัว spend time with my family in my hometown แบ่งเป็น 3 บรรทัด ออกเสียงพร้อมครู 3 4 I'm planning to spend time with my family in my hometown. จด pattern นี้เอาไปไว้ฝึกต่อค่ะ อยากจะให้ข้อมูลกับฝอเพิ่มนะคะว่าจริงๆนะสงกรานต์มันก็เหมือนวันครอบครัวนั่นแหละ สงกรานต์เหมือนวันครอบครัว สงกรานต์ is like a family day คำว่าเหมือนนะคะ ตรงนี้เราจะเอา is ตามด้วย like like ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าชอบและ เพราะมันตามหลัง is สงกรานต์ is like a family day อาจจะพูดว่าสงกรานต์ก็เหมือนวันคริสต์มาสของพวกคุณนั่นแหละ สงกรานต์ is like your Christmas ถ้าพูดแบบนี้ฝรั่งอ๋อเลยอ๋อก็แสดงว่าต้องกลับบ้านไปใช้เวลากับครอบครัวนั่นเอง อยากจะบอกฝอเพิ่มนะคะว่านอกจากสงกรานต์เป็นวันครอบครัวแล้ว ถ้าออกจากบ้านนะ คนจะสาดน้ำใส่คุณแน่ พูดได้หลายแบบใบ้ให้คำว่าสาดน้ำ splash water on แต่ว่าไงคะ If you go out คำว่าออกจากบ้านนะคะ ไม่ต้อง go out of your house แค่คำว่า go out ก็นึกภาพออกแล้วว่าออกจากบ้าน If you go out during สงกรานต์ people will splash water on you. Again, if you go out during สงกรานต์ people will splash water on you. หรือถ้าเกิดจะทำเป็น passive voice นะคะ คุณจะถูกสาดน้ำ You will be splashed หรือถ้าบอกคุณจะเปียกแน่ You'll get wet. You will get soaked. โอ้โห ได้หลายแบบมากเลย จดไปไว้แล้วไปฝึกพูดด้วยนะคะ และสำหรับโจทย์พวกนี้นะคะ เป็นโจทย์การบ้านที่นักเรียนเอาไปฝึกได้เลย ใครต้องการเฉลยนะคะ ทักมาได้ที่ Facebook Inbox English Fit and Firm หรือ Line แอดนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดใครต้องการเก็บชั่วโมงการฝึกแบบอัดทุกวัน 56 วันเต็มๆ บางคนเรียนช้าอยากจะทวนไปเรื่อยๆ เช่น บทนี้มันยาว kru som พรุ่งนี้อยากกลับมาทวนอีก และอยากจะทวนได้ตลอดชีพ ก็สามารถสมัครคอร์ส Crush Your Goals ตลอดชีพได้เลยสำหรับโจทย์แบบฝึกหัดนับพันประโยคเลยหนังสือเนี่ยส่งให้ถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะ หรือใครเรียนผ่าน iPad ก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ e-book ได้เลยค่ะ มาพร้อมกับคอร์สนะคะ แต่สำหรับบางคนอยากได้แค่ตัวหนังสือไม่ขอเป็นคอร์สค่ะ เพียง 499 สำหรับคนอยากฝึกแบบเข้มข้นนะคะ ติดต่อได้เลยสำหรับการขอดูตัวอย่างแอดมินจะส่งให้ทันทีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมทักขอเฉลยมานะคะ เพียงเขียนบอกความประทับใจว่าชอบสไตล์การสอนของ kru som ตรงไหนเป็นพิเศษ ก็จะได้รับทั้งเฉลยและโจทย์ฟรี เป็นไฟล์ PDF เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูต้องขอตัวไป cool down ก่อน เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลย It's time for swimming. Let's cool down together. แล้วเจอกันใหม่ค่ะ